จริงอุ้ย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 
อะไรอะไร อะไรอะไร
มันนะ จุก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 
เรามาดูรายได้ของเรากันหลังจากที่เล่นมาหลายตา และนี่คือเงินที่เหลืออยู่ของเรา ห้าพันสามร้อยยี่สิบสาม ตอนนี้เรากำลังจะหมดตัว
ทำไม ทำไม ยิ่งเล่นยิ่ง
ยิ่งจน
ขาดทุน
ขาดทุนไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้
จริง
เราจะต้องตอบให้ถูก และลุย ลุยกับมันแบบเต็มที่ พร้อมไหม
ใช่สู้พร้อม
สู้ อุ้ยเหมือนจะฝนตกด้วยอ่ะ
เนาะทำไมโหลดเร็วจังเพิ่งสามสี่เปอร์เซ็นต์
ผมมาเน็ตเร็วมากๆเลยครับทุกคน
โอ้โห
ตอนนี้เราคนส่งของนะครับ ของยังไม่มานะ มาแล้วคนส่งของ ไปนะครับ ผมมีกุญแจอยู่กับมือนะครับทุกคน และตอนนี้เรามาอยู่กับหน้าคุกแล้ว พร้อมเนี่ยครับทุกคน เราจะเปิดประตูแล้วนะ ไป
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ประตูทางเหนือของคุกมาดูสิโอ้มีตุ๊กตาอาบูดู
คุณรู้หรือไม่ว่าตุ๊กตาวูดูทำอะไรได้ ไม่
เออ
ไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเหรอนึกว่ารู้
ไม่รู้ครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้เรามาตามหา
ว่า
กันดีกว่า
คิดว่าถ้าเราปักเอ่อเข็มลงไปมันจะเกิดเหมือน
เหมือน
เอ่ออะไรนะ interaction อะไรสักอย่างแต่ถ้าปักเข้าหัวใจปุ๊บผีล่าทันที
โอ้ my god มันจะดีเหรอครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คาดว่าน่าจะเป็นบล็อกบี ทุกคนผมไม่เห็นอะไรเลย
โอเค
ผมไม่เห็นอะไรเลย
เหมือนกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ B block B block ครับทุกคน ไปเราอย่าไปอย่าไปกลัว
รีบ็อกบ็อกดีโอ
ถ้าถ้าเกิดผมเงียบไปโปรดรู้ไว้ว่าตอนนี้คือกำลังกลัวมาก
เอาอย่าไปกลัว
อย่าไปกลัว
มันน่าจะแง้มไปทั่ว
ชั้นล่าง B block เงียบมาก
ไม่ได้ยินเสียงอะไรจากพาราโบลิกเลยใช่ไหมหรือไม่
ไม่มีเลยครับที่ B block ไม่มีเลยแต่ตอนนี้รับรู้อย่างเดียวคือมืดมาก มองไม่เห็นทางเลย
เหมือนกันทำไมเราไม่เปิดไฟก็ไม่รู้แต่เราประหยัดไฟ
ทุกคนรู้หรือไม่ว่าถ้าเราเปิดไฟมากๆ มันจะเปลืองไฟ แค่นั้นเลย หึ เองเหรอ นั่นเองเหรอ
ใช่ใช่เสียงเดินเองใช่ไหมคะก็ได้ยินเหมือนกันเฮ้ย
แล้วไป ข้าก็นึกว่าตัวอะไร
ตกใจเหมือนกัน
ไปครับ
ทางเดินมันช่างวังเวง
อันนี้ห้องอะไรอ่ะ อ้าว อันนี้ข้างหน้านี่ใช่ไหม ทำไมประตูมันปิดแล้วเนี่ย ค่อนข้างมืดหึ
เฮ้ย เฮ้ยใครปิดประตู
ไหนอะไรไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
เฮ้ยไม่เมื่อกี้เดินออกมาแล้วเสียงแบบกึ่งกังเลยแบบกึ่งกังเลย
หึทำไมข้ารู้สึกเหมือนเห็นไอหนาวๆ หรือข้าตาฝาด
ก็มันฝนตกมันฝนตกฝนมันลงมาทางนี้ได้
อ๋อ
เนี่ยจาก เนี่ยทางเนี้ยสักทางอ่ะเฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบนมีเสียงอะไรติ้งติ้งก็ไม่รู้ติ้งติ้ง
ฮะ
เสียงเหมือนใครโยนเหล็กอะไร
เดี๋ยวข้าเปลี่ยนเป็น อี เอ็ม เอฟ แล้ว ตอนนี้ผมตื่นเต้นมาก เงียบไม่ไหว Dead Air สุด
เนี่ยแต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงจริงมันใครปิดประตูกรงนี่แหละแบบกึ่งเลยอ่ะ จริงอุ้ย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 
อะไรอะไร อะไรอะไร
มันมัน จุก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 มันล่าหรือมันไอ้นั่นนะ
ไม่รู้ว่า <laughs> เดินเดิน เดินละเดิน
เอามีคนหนีแล้วมันอยู่นี่มันอยู่นี่มาขอคุย
ฮะ
Are you friendly? No ไม่ตอบ Where are you? ก็รู้อยู่ว่าอยู่นี่เอาแล้วนะ you โอเคไม่ตอบตอบไหมตอบหน่อย
งั้นเดี๋ยวข้าวางไว้บนโต๊ะ
ตอบ Where are you? Where are you? Where are you? มันชื่ออะไรนะ
แมรี่
แมรี่เอ้ยไม่ใช่ เอาใช่เหรอเอาเดาถูกเฉย
หูหนาวเลยเองข้าไม่ได้คิดเองจริงว่าที่นี่มันหนาว
แต่ที่นี่แบบชัวร์ป้าบ
ไปกลับตั้งหลักก่อน วันนี้เราถือว่า
โอ้โหเราตึงมากเราตึงมากวันนี้เราตึงมาก
ใช่ไหมใช่ไหมบอกแล้ววันนี้เราจะต้องแบบ
เราต้องรู้ให้ได้มันคือตัวอะไร พร้อมพร้อมพร้อม ถ้าเปิดไฟที่หัวยังออกเปิดเลย
โอเคไปไปไปยังไม่ทันใช้ตุ๊กตาวูดูเลย
อีกสักรอบค่อยใช้แล้วกัน
อืม ไปครับทุกคน วันนี้เราจะต้องตอบถูกและได้กำไรกลับมา
ใช้เลย ตอนนี้เอ่ม
ตอนนี้มืดมากๆเลยครับ
ตอนนี้เราเป็นอะไรอะ
เดี๋ยวผมจะ
พี่ป๋องก็ไม่ใช่พี่ โอ๊ยอุ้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 ย
อะไร ป่าป่าป่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไม่ไม่ได้ยินอ๋ออ๋อโอ้ยตกใจหมด
ข้าเอง เดี๋ยวข้าวางไม้กางเขนไว้แถวๆแบบ นั่นหน่อยแล้วกัน ตรงนี้จะโอเคไหมอะหรือว่าวางไว้กลางกว่านั้นหน่อย
ข้าไม่รู้ไหม ข้าก็วางไว้ตัว เอ้าแป๊บนึงนะย้ายกล้องก่อน ไปตั้งดอทไว้ตรงนั้น
ได้
อืม ไป ไปเราไปหยิบของมาเพิ่มกันไป
ได้ได้ได้ไปไปไป
แต่เราไม่ได้เล่นอะไรในแบบนั้นเราแบบไม่ได้เดินทัวร์เลย
ขืนทัวร์ก็ขีดสิครับ เอาเองเดินนำข้าไปแล้วเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
<laughs> โอ้ยตั้งนานแล้วเปิดแนบแล้ววางของเสร็จไปแล้ว เอ๋เสียงใคร
ตรงนี้เปิดไฟ
ได้ยินไหมเมื่อกี้ เสียงใครแบบเปิดประตูแบบวิ่ง
เองสวิตช์ไฟตรงนี้อยู่ไหนเนี่ย
ไหน
เนี่ยสวิตช์ไฟโถงหน้าเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ฮะ
เสียงมันจิ้ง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 อยู่เนี่ย
ผมที่ไม่ได้ยินอะไรเลย
ทำไมไม่ได้ยิน
ผมอาจจะเปิดเสียงเบา ไฟตรงนี้เหรอ
เออ
เย่ไปไปต่อสบายใจแล้ว
โอเค ทำไมไม่ได้ยินเสียงแบบวิ่งวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเลยหรือเสียงแบบเหล็กอะไรหล่นอย่างเงี้ย
ไม่อะ
เอา
ทำไมกัน อืม อู้ตรงนี้หนาว
โอ้ เอาก็มันโอเพนนะ
ตรงนี้หกจุดแปด
เอ้ย
อุ้ยตกใจมือถือตัวเองโหดังดังมาก เตือนดังมาก
หรือมันอยู่ตรงนี้เออหรือมันอยู่ตรงนี้พวกของตกตรงนี้หรือเปล่า
ไหนไหน ไหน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 
นี่นี่เดินเข้ามาอีกนิดหนึ่ง
ไหนดูซิ ห้า
ย้ายของไป
แปด ได้เดี๋ยวข้าเดินเองย้ายไปเดี๋ยวข้าตรวจตรวจตราแถวนี้กัน หกจุดหนึ่ง
เราไม่กลัวเราไม่กลัวเพราะเรา สติเต็มร้อย
ไม่มี ไม่มีอะไรจะเสียแล้วจะหมดตัวแล้วเนี่ย
อืม เออก็แค่วิ่งหนีเนาะเฮ้ยเทียนจะหมดไอ้เล่มแล้ว โอ้ยโอ้ย
หมดแล้ว
โอ้ย เอ้า
ตรงนี้ห้าจุดเจ็ด
ไม่ได้จุดตรงนี้ไม่ได้ต้องจุดตรงนี้
เฮ้ย
จุดเทียนกลางสายฝนบ่ได้
มันแห่
หึ
มันแห่ค่าตรงนี้
โอเค อืม ตรงไหนอะ
ตรงนี้
เอ้าสรุปอยู่ตรงไหนงง
ข้ามันอยู่ตรงโถง
เอ้าเก็บเทียน
แต่มัน เดี๋ยวไม่รู้ตรงไหนมัน มันก็หนาวทั้งทั้งโถงหน้า
ก็คิดว่ามันก็อยู่ตรงแถวเนี้ยแหละ แบบสักตรงอะวางๆไปเถอะ
เฮ้ยทำไมยิ่งลึกยิ่งหนาวตรงนี้สี่จุดห้าเลย สี่จุดสองเอง
ไหน พิฐานอะไรทีโยนอะไรมาก็ได้ ทำไมมันมืดจังมันมีไฟเพิ่มอีกไหม
ตรงนี้ หกจุดสอง ตรงบันไดล่ะ
เออ
หกจุดหนึ่ง แสดงว่าน่าจะเป็นตรงนี้มากกว่า เพื่อความชัวร์สักรอบ สี่จุดห้าเข้าว่าตรงนี้แหละ
เฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมัน ไหนอะมองไม่เห็นตัว เฮ้ยเฮ้ เฮ้ยล่าล่าล่า
โอ้ยเอง โอ้ my god
ทำไมอ่ะ
โดนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ยังอยู่ไหน
เองข้าเดินแบบเดินไปชนผีเลยเว้ย
โอ้โห
สุด แบบ ตั้งสติร้องไม่ทันเลยครับ นิ่ง
ไม่
นิ่งรับกรรม
เองอยู่ไหนอ่ะ
เองคือค่าสมมติค่าเดินจากตรงจุดที่มันเป็น สี่จุดห้า ที่ข้าว่าใช่ไหมแล้วข้าก็เดินตรงไปเว้ยเดินตรงไปจะไปทางออกแล้วก็เดินชนกับมันเลย
แสดงว่าเองอยู่ใกล้ทางออกใช่ไหม
เหมือนกำลังจะเดินมาทางออกยังไม่ได้ใกล้ทางออกขนาดนั้นนะแต่แบบ
เอาเหรอไม่เห็นน่ะ ข้าอยากถ่ายรูปเอง
เฮ้ย เองหรือว่ามันอยู่ตรงนี้หรือมันอยู่ทางเชื่อมทางเชื่อมก็หนาวนะ
ทางเชื่อมไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงที่เขียนว่ารี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมา มันล่ามันล่า
ไหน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  ไหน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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออมาจากข้างในมาจากข้างในเดินเดินเดิน
เองเขาวิ่งไม่ทัน
ทันทันทันไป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 
ไม่ทันมา ไอ้คู่
โอ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ my god ไม่นะ ไม่
ยากเกิน
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่บทยากนะเอาวันนี้เพื่อน
ช็อกเลยได้ยังไง
ฮันตู
หรือค่าสติเราลด พันตู
เองมันคือฮันตูมันไอ้นี่ไงแบบว่าเก่งในที่ที่แบบอากาศ
หนาว
เออโหแหล่งมาเลยเนี่ยอันเนี้ย
โอ้โห
ซึมเลยซึมเลยอันนี้หมดตัวนะ หมดตัว
ช็อกอ่ะเดี๋ยวเราจะไปซันนี่เป็นดาวแบบเออจำกัดโซน
เออก็ได้นะ อุ้ยแต่มันจะแบบตื่นเต้นเร้าใจไปไหมนี่กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มทุกคนตอนนี้สี่ทุ่ม เราควรจะไปหรือไม่
หรือเราควรจะไปแมปเล็ก
แมปกับกรุบกริบก็พอเดี๋ยวนะแมปกรุบกริบมีอะไรบ้าง
เออ เราไปแก้ตัวหน่อย เอาฟาร์มฟาร์ม
เอาเดี๋ยวนะ หึฟาร์มไหน
ไอ้เบรกตันอ่ะ
เก็ปเติลอ๋อเนี่ยนะเออสิบสามห้องสองชั้นอ่ะได้ได้ได้มาเองซื้อของ
ยังคือของแฟบ
ได้จ้า
มันเกิดอะไรขึ้นกับวงการนี้
มวบ
ไกลเกิน
มวบ <laughs>